วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่หน้าสถานีตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี พลตำรวจตรีสุรพล พินิจชอบ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ ได้เรียกประชุมชุดคลี่คลายคดีความคืบหน้ายิงนายขวัญชัยสาราคำหรือไพพนา ประธานชมรมคนรักอุดร โดยมีพลตำรวจตรีชูรัตน์ ปานเง่า ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนภูธรภาคสี่ พลตำรวจตรีบุญลือกอบางยาง ผู้บังคับการภูธรจังหวัดอุดรธานี พันตำรวจเอกสุรินทร์ชัยชมพู รองผู้บังคับการ พันตำรวจเอกโกวิทเจริญวัฒนศักดิ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี และพนักงานสอบสวนสืบสวน เพื่อสรุปการออกหมายจับจ่าสิบโทจุฑาภรณ์เนียมทอง สังกัดพลรเก้า ผู้ต้องหารายที่หก ที่จะเข้ามอบตัวในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการจับกุมนายมะดือนังมะแซ อาสารือเซาะ จังหวัดนราธิวาสเป็นคนแรก หลังจากนั้นได้มีการออกหมายจับของศาลจังหวัดอุดรธานี ในทีมที่มายิงนายขวัญชัย ต่อมานายทหารพระธรรมนูญ นำตัวทหารสังกัดกองพันทหารม้าที่ สิบเก้า จังหวัดกาญจนบุรี กองพลทหารราบที่ เก้า ประกอบด้วย ร้อยตรีปรัชญาจันรอดภัย อายุ สี่สิบ ปี จ่าสิบเอกมาวินยางบัว อายุ สามสิบแปด ปี จ่าสิบโทวิโรจน์พิมพ์สิงห์ อายุ สามสิบหก ปี และสิบเอกชานนท์ทับทิมทอง อายุ สามสิบ ปี เข้ามอบตัว ว่าเป็นบุคคลเดียวกันในหมายจับของศาลในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน พลตำรวจตรีสุรพลได้ให้สัมภาษณ์ในส่วนคดีของนายขวัญชัย
ในส่วนของคดีคุณขวัญชัยตอนนี้ก็ผู้ต้องหาบางส่วนนะครับซึ่ง เอ่อเป็น ได้มามอบตัวแล้วนะครับเกือบหมดแล้วนะครับก็คงจะมีมาเพิ่มเติมอีกเอ่อวันสองวันนี้นะครับ
ครับแล้วหลักฐานต่างๆที่มีการตรวจยึดรถอยู่ที่ ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเจ็ดตอนนี้ผลการตรวจสอบเขาออกมาส่งมาให้เรายังครับ
เอ่อตรงนั้นเป็นการไปตรวจสอบว่าเอ่อรถ มีอยู่จริง นะครับไม่ใช่ ไม่ใช่เอ่อเรายกเมฆขึ้นมานะครับ แล้วก็จะนำมาประกอบกับ สำนวนการสอบสวน ในการสืบสวนว่า เอ่อเป็นรถ ตรงกับที่มาก่อเหตุหรือไม่นะครับก็อยู่ที่การตรวจพิสูจน์นะครับของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็ได้มอบหมายให้ท่านผู้การศูนย์สืบสวนนะครับไปตรวจรถนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเราได้แจ้งอายัดรถคันนี้ไว้ กับทางต้นสังกัดเขาแล้วครับ
ตอนนี้ได้รถคันนี้เป็นของกลางอย่างหรือเป็นแค่รถต้องสงสัย
อยู่ที่การสอบสวนอีกนิดนึงนะครับนะครับแต่ในอย่างไรก็ตามเนี่ยในการสอบสวนเนี่ยเราก็แจ้งอายัดไว้ก่อน นะครับแจ้งอายัดไว้ก่อนครับ
แล้วมันจะมีผลอะไรไหมครับในเมื่อรถนี้เป็นของพลเก้า
ก็เป็นอยู่ที่ดุลพินิจของศาลครับว่าศาลจะสั่งอย่างไรนะครับแต่ว่าก็เป็นรถที่เชื่อว่า ใช้ในการกระทำผิดครับ
ส่วนผลปืนนี่ยืนยันแน่นอนนะครับว่าสองกระบอกที่เจอเพชรบูรณ์นี่ใช่
ใช่ครับยืนยันครับ
ครับ